ครับสวัสดีนะครับพบกับผมและช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากนะครับมาเด้อครับกินข้าวนำกันนะครับมื้อนี้ก้อยเนื้องัวครับก้อยเนื้องัวกับต้มแซ่บเครื่องในงัว ร้านปลามนครับมื้อนี้ไปก็นั่งฟังแล้วจ่มให้ผัวอยู่นั่นละโอ้น่าสงสารอยู่ชีวิตเราก็ได้เนาะ ผัวเคยติดคุกเคยสู้คดีก็หาเงินไป ประกันหาไถ่ผัวจ้างทนายมา จนรอดคดี ออกมาก็ติดคุกออกจากติดคุกก็มาติดเหล้าติดยาติดการพนันอีกเราเว้าให้ฟังนะจ่มไปก็โอ้น่าสงสารเนาะชีวิตคนเราแต่บ่คือแต่ละคนบ่คือกันเนาะ บางเที่ยให้เงินไปซื้อกับข้าวผัวก็ไปเล่นการพนันเบิดจนว่าโอ้ นะ ก็สู้ๆกันไปนะครับนะชีวิตคนเรามันก็ ความทุกข์ความยากมันก็ลำบากแตกต่างกันไปนะแล้วแต่คนแล้วแต่บางคนนะไป บางคนอาจสิหาเงินได้หลายแต่ชีวิตครอบครัวอาจสิบ่ราบรื่นเป็นจั่งซี้แหละนะก็สู้กันไปครับตราบยังมีลมหายใจก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับนะมาครับกินข้าวนำกันครับ ก้อยเพิ่นนี่แซ่บอีหลี ผักนี่ก็หลายครับสะตอสดๆ ผักกาดน้อย แตงมัก ลูกโดด ข้าวก็อุ่นแล้วอุ่นอีกเป็นใหญ่ติดมือโอ๊ย มันฮ้อนก็อุ่นใหม่ มันร้อนอยู่ ครับ บอกเลยของเขาเนี่ยอันดับหนึ่งในค่ายด้วย จัดจ้านในย่านนี้บอกเลย แซ่บอีหลีสะตอหน่วยใหญ่ครับ ครับ สุดยอดแซ่บ โอ้ข้าวก็ร้อนติดมือด้วยฮะ ก้อยงัว ลาบงัว ตอนผมไปใหม่ๆ ไปสั่งเรา เอาก้อยเนื้อเอาเบิ่นเอาลาบเนื้อ เอาลาบเนื้อสำหรับ มันใช่แบบสุกนะครับสั่งลาบเนื้อนะ ชอบบอกก้อยเนื้อ ก้อยดิบสันก้อยขมสันได้อยู่แต่สั่งลาบนี่บางทีได้ลาบหมูก็มี ลาบสุกก็มี อ้าย แซ่บ เขาติดมือดีด้วย ทุกหน้าที่มันก็มีความลำบากต่างกันนะครับนะถ้าสบายเขาก็บ่จ้างเราดอกเนาะ เห็นเป็นทหารที่ก็เมื่อยกันครับในเวลาเมื่อยก็เมื่อยเวลาสบายก็สบายนะ เขาว่าเป็นทหารสบายลองมาเป็นเบิ่งแหน่ บ่ได้อาบน้ำ3มื้อ4มื้อเจ้าอยู่ได้บ่ ฝึกกลางแดดจนโตดำหน้าแดงเบิดอยู่ได้บ่ สิมาเรียกร้องสิทธิเท่าเทียมบ่ได้นะอยู่ในวงการทหารนะ ไม่ได้ฉันต้องอาบน้ำบ่ได้ฮะ ตื่นเช้ามาฉันต้องแปรงฟันซั่นบ่ได้นะ เป็นหยังฝึกก็ต้องฝึกอยู่ดีครับ เมื่อก่อนไปทำงานชายแดนภาคเหนือ ชุดปราบปรามยาเสพติด คิดเบิ่งเอา ต้องไปอยู่บนภูเขา7 มื้อ นอนอยู่ข้างทาง7 มื้อ บ่มีการเฮ็ดหลังคาบ่มีการผูกเปนอนกับพื้นอย่างเดียว ตื่นมาเช้ามาเปียกตลอดว่าน้ำค้างมันลงน้ำค้างมันหนาเอ้ยน้ำค้างมันแห้งภาคเหนือ บ่มีการเพิ่มเติมเสบียงห่อหยังไปก็กินได้แต่มัน ข้าวห่อไปกินได้แค่ฮอดแค่ตอนเที่ยง ตอนแลงกินบ่ได้แล้วมันแข็งต้องทิ้ง ห้ามก่อไฟอันนี้ไปเฮ็ดงานนะบ่แม่นไปฝึก นั่นแหละคือลำบากที่สุดแล้วที่เห็นมา ตื่นเช้ามาผ้าห่มเปียกเบิด ก็ม้วนไว้ข้างๆแล้ว ซอยฮอดตอนแลงมันก็แห้ง นอนมาอีก <laughs> เดี๋ยวเช้ามันก็เปียกแล้วก็นอนอยู่นั่นแหละ7 มื้อจั่งย้ายหม้องไปเทื่อ7 มื้อย้ายหม้องไปเทื่อ ไปซุ่มชุดคนยาบ้า มันก็บ่มีผู้ใดบังคับให้เราไปนะครับแต่ว่าเราต้องไปเพราะว่าเป็นหน้าที่ของเราเราเลือกเดินเส้นทางนี้แล้วนะครับก็ต้องไป <laughs> นะ เราบ่อยากไปก็ได้ลาออกก็แค่นั้นจบนะ บ่มีผู้ใดว่าหยัง แต่ทุกองค์กรทุกหน่วยงานมันก็มีเบิด มีหัวหน้าควบคุมเทื่อหนึ่ง แต่ว่าอยู่ตามกฎตามระเบียบมันก็อยู่บ่ได้นะครับต้องอยู่ตามกฎตามระเบียบของเขานะ เปื่อยดีครับ ต้มเนาะ ขนาดใส่ที่ว่าเหนียวๆยำเข้าไปแทบละลายในปาก สุดยอดเลย ต้มเพิ่นแซ่บอีหลี แต่สไตล์ผมนี่ก็บ่เคยคุยว่าเจ้าของเก่งจั่งซั้นซี้ให้น้องๆฟังนะ มีแต่อ่อนน้อมถ่อมตนตลอด บ่เคยโม้ว่าเป็นจั่งซั้นจั่งซี้โอ๊ยบ่เคยโม้ให้ฟัง นะ คือบางคนเด้บางคนเป็นทหารเนี่ยมาดขี้โม้เด้อเว้ยโอ้ยกูไปรบจั่งซั้นจั่งซี้นะ แต่ว่านอกจากยามเมาล่ะ ยามเมาก็โม้ให้น้องๆฟังอยู่ประสบการณ์ คันบ่เมานี่แล้วโลดบ่เคยเว้าบ่ได้ฟังดอก โอ้ย เข้าติดมือ คือจั่งบ้านหลังใหญ่หลังโตบ่เคยโม้บ่ได้ฟัง มีรถยนต์ขับ ป้ายรถป้ายแดงก็บ่เคยโม้บ่ได้ฟัง อันนี้มัน อุ๊ย เอาละ แซ่บอีหลีว่ะของเรานี่ เนื้อมันก็บ่ถือว่าสดดอกเพราะว่าเพิ่นเป็นเนื้อแช่ตู้เย็นเนาะแต่ว่าเฮ็ดออกมาแล้วมันแซ่บแหม ถ้าบ้านเราเพิ่นสิบ่แช่ตู้เย็นนะ อันนี้ส่วนเนื้อมันสิได้ขายส่วนเพิ่นสิได้ขายมันก็เลยไปแช่ตู้เย็นไว้บ่ซั้นมันเสียโอเคนะครับสุดท้ายนี้ ต้องจบไปแค่นี้ก่อนขอบคุณที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากขอบคุณทุกเมนขอบคุณทุกกำลังใจจะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมครับ